ครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเกม eggy Party Part หนึ่งนะครับ เอิม เอิม จะมาชนทำไม เออเกมนี้ก็นะก็จะเป็นเกมแบบว่าชิลๆนะครับ ไม่มีอะไรแบบอุ้ยเป็นเกมเขาเรียกอะไรเกม เกมวิ่งแข่งอะเรียกว่าเกมวิ่งแข่งแล้วกันเอามาฝึกเล่นนะไอตัวนี้ก็คือจับปลาตรงนี้จับปลา มันก็จะมีแบบชิงช้า มีแบบอวกาศ ตรงนี้ก็คือหน้าล็อบบี้เนาะ เฮ้ยไลท์อลิก็คือเราจะตัวเราจะล่องหนนะฮะ ก็คือไม่มีใครเห็นเรา อันนี้ก็คือโยนทิ้ง เอาละเราเริ่มกันเลยแล้วกัน ไปปาร์ตี้แรงดีกว่า ปาร์ตี้แรงก็จะมีสามสิบสองคน เฮ้ย จับคู่อย่างเร็ว แหมแป๊บเดียว สนุกสนุกแข่งกันสามสิบสองคน นี่น้องน่ารักไหมล่ะ มาเกมแรกเป็นเกมเลม Rainbow Rush น่าจะยี่สิบสี่อ่ะนี่ไง ต้องผ่านยี่สิบสี่ เอ้ยดูเพื่อนๆเยอะมาก ไปเลยละกัน นี่นะแล้วก็เริ่ม เอ้า ไปอุ้นเขามาอีก เกมนี้นะ เชี่ยวชาญ เชี่ยวชาญมาก ค่อนข้างที่จะเชี่ยวชาญ นี่ ผ่านแบบชิวๆว้ายไปชนฉันทำไมวะ ดูมันเลยค่ะทุกคน อ่า นี่ผ่านมาแล้ว จุดเซฟจุดที่หนึ่ง อ่ะ เราใช้รองเท้าที่เก็บมาได้ นี่ โอ้ย นี่เชี่ยวชาญไหมล่ะ เก็บรองเท้า ใช่ วิ่งไปเลยโปเกมอน นี่แหละ ด่านนี้แหละ มันจะยากตรงนี้แหละ เอ้ย เอ้ย กิ้งไปเลย อันดับ ไม่ใช่อันดับหนึ่ง แต่อันดับ อันดับที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ อ่า ตอนนี้ก็คือจากสามสิบสองก็เหลือยี่สิบคน เพราะว่าตัวละครน่ารักเวอร์ แบบน่ารักแบบ อื้อหือ ที่สุด ที่สุด ไปเลย หน้าถลาย ไป ไป เราต้องหลบ เอ้ย เออ โอ้ย หมุน เออ ไป แย่จังเลย ต้องรีบไปแล้วทุกคน ต้องรีบไปแล้ว นี่ นี่ เด้งดึง นี่ ขึ้นไปเลย เย้ อ้า โอ้ย โอ้ย ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ ต้องรีบไปแล้ว อ้า เย่ เราผ่านเป็นคนที่เก้าพอดีนะ จากยี่สิบคนก็เหลือสิบสามคนแล้ว ต่อไป เลเซอร์ น่ารักมาก นี่เราสามารถเปลี่ยนโอมิ อิโมจิ เอ้ย อิโมจิได้ นี่ นี่ น่ารักมาก โอ๊ย ถ้าโดนเส้นแล้วมันจะย้อนกลับไง โอ๊ย ไปดีกว่า ชิวชิว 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 เออ โอ๊ย ชิว ชิวไหมล่ะ ไปเลย โอ๊ย ย้อน ย้อนเลย โอ๊ย อื้อ โอ๊ย มีคนได้อันดับหนึ่งไปแล้ว โอ๊ย ไป กิ้ง โดด แล้วก็โดด ได้ ได้ดิวะ ฟุ้ง เย่ ได้ที่สี่ จากสิบสามเหลือหกคนแล้วค่ะ ระวังหลังให้ดี เอาละ <laughs> เกมอะไรวะเนี่ย ไลอลิแล้วกัน นี่แหละ อันนี้แหละดีแล้ว คือเราสามารถหายตัวโดยที่แบบไม่มีคนเห็นเราก็แบบ เนียนๆไง แล้วก็ยืนเฉยๆ ก็ไม่มีใครมารบกวนเราแล้ว ตรงนี้ แล้วก็ยืนแค่มุมนี้พอ ไม่มีใครรบกวนเราหรอก กดอีกรอบหนึ่งแม่ง ปล่อยให้พวกนั้นนะตีกันไปนะ เราก็ยืนอยู่ตรงนี้ เออ ตกไปหมดเลย ให้ปลาว่ะ ได้เวลา โอ๊ย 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 อ้า จะตาย จะตก โอ๊ย จะตก จะตก โอ๊ย ตกแล้ว ไม่น่าเลยอ่ะ ได้ที่ที่สาม แต่ เย่ level up แล้ว เป็นเกมที่แบบ น่าเล่นอะสนุกอะที่ชอบที่สุดก็คือตกปลา เดี๋ยวดูนะ เราสามารถเปลี่ยนทุกคนเป็นปลาวาฬไปเลยโปเกมอน นี่ไง เป็นปลาวาฬดุกดิกน่ารักมาก เอ้ยไม่ใช่ปลาวาฬดิเขาเรียกอะไร ปลาปักเป้ามีวะเนี่ย อยู่ด้วยดิ เฮ้ยเราสามารถขับรถได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขับรถได้ด้วย ไปเอารถมาจากไหนวะ โอเค งั้น เอาเป็นว่าเพียงพอแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ เดี๋ยวขอยกแล้วเพิ่มเพื่อนๆก่อนนะ โอเค อี พี หน้ามาต่อนะ ถ้าอยากให้มี อี พี สองก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ช่อง Annlen Channel ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย